บุพเพสันนิวาสส่งผลต่อการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือ กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม มากไปกว่านั้นยังได้รับความนิยมในหลายประเทศ นี่อาจเป็นบทเริ่มต้นของการปักหมุดยุทธศาสตร์ soft power ที่กระทรวงวัฒนธรรมพยายามให้เกิดขึ้น ละครเนื้อหาดีดูสนุก พร้อมสอดแทรกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ จำลองบ้านเมือง และวิถีชีวิตของชาวกรุงศรีอยุธยาได้เป็นอย่างดี
เมื่อพูดถึง soft power ในบุพเพสันนิวาสขาดไม่ได้เลย คือความหลากหลายในการนำเสนอชุดไทยต่างๆที่อยู่ภายในเรื่อง เป็นที่งดงามและน่าสนใจ แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่งดงาม ในสมัยนั้นเป็นอย่างดี ชุดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้ประกอบในเรื่องส่วนใหญ่เป็นชุดในสมัยอยุธยา ยุคสุโขทัย ยุคสุโขทัยนุ่งผ้าซิ่นหรือผ้าถุงยาวถึงข้อเท้า มักใส่สร้อยสังวาลกำไลข้อมือ ยุคที่แต่งมากที่สุดคือยุคอยุธยา ทำผมแสกกลาง ผมปีกนก ไม่สวมเสื้อห่มสไบ นุ่งโจงกระเบน ผ้ายาว บ้างก็ใส่เสื้อแขนกระบอก สวมสร้อยสังวาลกำไลมือ เป็นส่วนใหญ่
ในเนื้อเรื่องบุพเพสันนิวาสนี้นะคะ คนสมัยก่อนนิยมอาศัยอยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง การเดินทางส่วนใหญ่จึงใช้เรือเป็นหลัก ทำให้เกิดการพายเรือไปมาหาสู่กัน และเกิดการซื้อขายระหว่างกัน เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดตลาดน้ำขึ้นมา ซึ่งจะกลายมาเป็น soft power อย่างหนึ่งของประเทศค่ะ
วัดชัยวัฒนาราม ที่นี่เป็นวัดสวยที่มีความเก่าแก่มายาวนาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ความสวยงามและประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษานี้จึงทำให้ผู้คนสนใจ ปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่มีผู้คนไปท่องเที่ยวมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ขนมหวานของไทยมีต้นกำเนิดมาจากท้าวทองกีบม้า ตัวละครหนึ่งในเรื่องบุพเพสันนิวาส และได้รับการยกย่องเป็นราชินีขนมหวานของไทยเนื่องจากการดัดแปลงตำรับอาหารโปรตุเกสให้เข้ากับวัตถุดิบจากท้องถิ่น จนออกมาเป็นขนมไทยหลายเมนู เช่น ทองม้วน ทองหยิบ ทองหยอด และอาหารเหล่านี้ยังเป็น soft power ให้กับประเทศของเรา เนื่องจากมีการส่งออกขนมหวานไทยและขนมที่ทำจากน้ำตาลไปทั่วโลกกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท
มะม่วงน้ำปลาหวาน นับเป็น soft power หนึ่งของไทย หลังจากหนึ่งในสมาชิกวงแบล็คพิงค์ได้โพสต์ไอจีสตอรี่เป็นภาพมะม่วงน้ำปลาหวานก่อนขึ้นคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ ทำให้ร้านขายมะม่วงน้ำปลาหวานขายดิบขายดีไปตามตามกัน
พวกเราเชื่อว่าสิ่งที่พวกเรานำเสนอไป สามารถเป็น soft power ให้กับประเทศได้ในอนาคตค่ะ